ทีนี้คนที่นะคะหางตาตก สมมุติคนหางตาตก ไม่รู้จะกรีดตายังไง เนี่ยมันมีนะคนหางตาตกอย่างนี้ ไม่รู้จะกรีดตายังไง ใช่ไหมคะ ให้คุณสตาร์ทการกรีดตาเริ่มจากขอบตาดำข้างนอกตรงเนี้ย แล้วก็ลากไปตรงๆ ลากไปตรงๆ ความยาวเท่าปลายหางคิ้วค่ะ แล้วก็เก็บให้เรียง แค่นี้เอง แล้วก็ถมเก็บ เรียบร้อย เนี่ยค่ะ คนหางตาตกลองกรีดตามที่พี่มินสอนนะ หรือแนะนำดูนะคะ สตาร์ทที่ขอบตาดำข้างนอก ลากออกไปตรงๆที่